เรื่องราวเบาๆของมีนาเนี่ยที่หาแทบไม่เจอเลย นับวันวีรกรรมความแสบของเธอเนี่ยมากขึ้นทุกวัน เพราะเธอนั้นขยันสร้างวีรกรรมจริงๆ ทุกอย่างวิ่งตามเธอทั้งนั้นเลยครับ ไม่เว้นแม้แต่น้ำหนัก เล่นเอาทุกคนเนี่ยงงเป็นหงถูกผีจิก อุ๊ย ไก่ถูกจิกก็แล้วกันครับ
เอาให้ขึ้นไปเลยให้เล่นมาเร็ว
เอาขึ้นไปลูกคนเก่งมีนาคนเก่ง
ขึ้นทางปากเลยนะ
ต้องสี่ขาลูก ไม่ดึง
นี่มา มาเร็วขึ้นมาเร็ว อีก
น้ำหนักเดิมครั้งล่าสุดของมีนาก็คือ 263 กิโล แต่สัปดาห์นี้น้ำหนักมีนาอยู่ที่ 274.2 กิโลกรัมครับ ขึ้นมา 11 กิโลครับ พี่แอด มีนาว่านะ เป็นเพราะต้นกล้วยแหละทำให้มีนาเนี่ยน้ำหนักขึ้น ใช่เหรอครับ หนูเนี่ยเพิ่งเริ่มกินกล้วยเองนะ อาจจะเพราะนมที่ปั่นผสมไปกับธัญพืชที่มีนากิน แถมยังมีไวตามิล มีเงาะ แล้วก็มีผลไม้อีก ทุกอย่างที่พี่เอ่ยเนี่ย มีนากินหมดรวดเดียวเลยนะครับ พี่แอดอย่าใส่ความมีนานะ นมมาขวดเล็กนิดเดียว ดูดยังไม่ทันไรเลยก็หมดแล้ว แล้วเงาะล่ะครับ ใส่มานิดเดียว เพราะต้ากลัวหนูเนี่ยจะกินอิ่มมากเกินไป แล้วก็กลัวหนูอ้วนด้วย ไม่เป็นไรน่ะ กินเท่าไหร่ น้ำหนักจะเท่าไหน ทุกคนเลี้ยงดูหนูได้ หนูโอเคไหมล่ะ วันนี้พี่แอดสรุปประเด็นน้ำหนักหนูได้น่ารักจัง ไม่ขัดใจมีนาเลยสักนิดเดียว วันนี้พี่แอดทำตัวน่ารัก1วันนะคะ เอาเป็นว่าหนูชั่งน้ำหนักเสร็จแล้ว ก็ไปทำกิจกรรมของหนูเล่นต่อดีกว่าครับ ช่วงนี้เนี่ยมีนาเขาแอบเล่นสระตัวเดียวครับ เขาชินแล้วเขาไม่กลัวสระแล้วครับ วันนี้ก็เลยมีกิจกรรมเด็ดๆของเขามาฝากครับ ได้ลงสระเล่นน้ำแบบนี้สบายใจจัง อยากทำอะไรก็ได้ โตแล้วมันก็ดีแบบนี้นี่เอง มีนาหนูทำไมตดรัวๆขนาดนั้นล่ะลูก ก็แค่ลมในท้องมีนามันเยอะค่ะพี่แอด ได้ปล่อยออกซะบ้าง มันโล่งโปร่งสบายดีค่ะ อย่าอึใส่น้ำนะ แดดก็ไม่มี ไฟจากโซลาร์เซลล์ก็เลยไม่มี เปลี่ยนน้ำให้หนูก็ไม่ได้ ไม่รับปากค่ะ ถึงว่าสิตดรัวๆขนาดนั้นถ้าไม่อึก็คง สรุปว่า น้องอึในสระแล้วหลังจากนั้นเขาก็เล่นน้ำต่อ หรือนี่จะเป็นเคล็ดลับความงามของช้างป่า เธอเคยทำแบบนี้ให้ดูที่ดงใหญ่แล้วนะครับ ตอนที่เล่นน้ำกับพ่อเลินของเขา พี่แอดจ๋าไม่ใช่เคล็ดลับค่ะ หนูปวดอื้อขึ้นไปไม่ทันค่ะ พี่ก็อุตส่าห์พูดให้สวยงาม มีนาเนี่ยไม่น่าจะขัดพี่แอดเลยนะ ไม่ต้องสวยค่ะ มีนาทนได้
เหมือนจะอึในน้ำ แล้วเดี๋ยวตัวเองก็เล่นน้ำอึตัวเองนะ ใช่ด้วย เรียบร้อย ขึ้นมาเลย ขึ้นมาลูก
ไม่ต้องกลัวสกปรกหรอกนะครับทุกคน
ขึ้นมา
เขามีภูมิต้านทานตามสายพันธุ์ของเขาอยู่แล้ว
เร็ว
บังเอิญเราไม่มีไฟที่สามารถดูดน้ำทิ้งได้นะครับ ช่วงนี้ฝนตกทำให้ระบบโซลาร์เซลล์ที่เรามีอยู่เนี่ยไม่สามารถทำงานได้ครับ มาถึงคลิปนี้เป็นอีกหนึ่งความแสบในการดูแลน้องของเขาครับ เป็นพี่สาวที่ทุ่มเทให้กับน้องน่วมมากๆ น้องน่วมเนี่ยแม่ๆเขาตั้งชื่อให้นะครับ เพราะว่าโดนจนน่วมไปหมดทั้งตัว พี่สาวก็ไม่เคยหยุดที่จะรังแกเขาครับ คลุกทั้งวงนอกและวงในอยู่ตลอดเวลา ใช้ทั้งขาเตะ ใช้ทั้งมือดึงแล้วก็เขวี้ยง แถมยังใช้ตัวบีบอัดใช้ปากกัดครบถ้วนไปหมดเลยครับ ก็เลยได้กลายเป็นน้องน่วมที่ต้องอึดมาก
น้องมันนอนแอ้งแม้งแล้วลูก
ๆ อาจจะมองไม่เห็นภาพนะครับ แม่ๆดูคลิปได้เลยครับว่าน้องเนี่ยโดนหนักมากขนาดไหนครูบอกว่าให้ใช้คาถาแบบนี้น้องน่วมจะลอยได้ โอมวิงกเดียเรโยซา แล้วก็ใช้มือโบกสะบัดนิดหน่อย แล้วน้องก็จะลอยตัวขึ้นมา พี่แอด พี่แอด มีนาเรียนคาถาลอยตัวสำเร็จแล้ว เย้ ดีใจจัง หนูใช้มือใช้ขาหรือคาถาคะ เอออห่อหมกไปกับมีนาบ้างก็ได้นะ ขัดไปซะทุกเรื่องเลย หนูก็แค่อยากสนุกแค่นั้นเอง ก็ต้องยอมรับเขาเลยครับ เป็นพี่สาวที่โหดจริงๆครับ บทบาทการเป็นพี่สาวที่แสนดี คะแนนเกินร้อยจริงๆ ไม่เคยทิ้งน้องไปไหน เขาจะเหน็บน้องติดตัวอยู่ตลอดเวลา ผมกำลังคิดอยู่ครับแม่ๆครับ เป้าหมายของช้างพังมีนาตอนนี้ก็คือ น้องของเขาใช่หรือไม่ พี่แอด เป้าหมายของพี่แอดอาจจะผิดก็ได้ค่ะ ในความรุนแรงบางครั้งมันก็มีเหตุและผลค่ะ มันคือการฝึกฝนให้น้องน่วมเนี่ยอดทน อย่างน้อยถ้าน้องผ่านมีนาได้นะ อนาคตของน้องจะกลายเป็นเด็กที่มีร่างกายแข็งแกร่งได้นะคะ พี่แอดรู้จักคำนี้ไหมคะ อ่อนแอก็แพ้ไป ประโยคนี้สำคัญมากๆนะ ถ้าอยากชนะต้องไม่อ่อนแออดทนไว้
ใบอะไรลูก
วันนี้ถ้าไม่ชนะ ล้มแล้วก็ต้องลุกขึ้นมาใหม่ แล้วตั้งหลักใหม่ สักวันหนึ่งจะต้องได้ และวันนั้นแหละคือวันแห่งชัยชนะค่ะพี่แอด วิธีการคิดแบบนี้เนี่ยมันเหมาะกับหนูมากเลยนะ หนูเป็นเด็กพลัดหลง แต่หัวใจหนูเนี่ยแข็งแกร่งมากๆ ทำให้ทุกวันนี้ของหนูเนี่ยมีแต่ความสวยงาม และอนาคตมันก็จะสวยงามขึ้นอีก เพราะว่าหนูเนี่ยจะมีเพื่อนสายพันธุ์เดียวกันกับหนู เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมครับ ก็มีนาเป็นช้างที่เก่งไงคะพี่แอด พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข 1362 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ และอย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ
เลี้ยงน้องอะลูกอะ โอ้มีนาเลี้ยงน้อง